ผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้าน กม.แปดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนบ้าน กม.แปดสิบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบห้า หมู่ เก้า ตำบลบุพาม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีพื้นที่ สิบ ไร่ สาม งาน แปดสิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการคือหมู่ สี่ และหมู่ เก้า ตำบลบุพราม ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มีอาคารเรียนจำนวน สี่ อาคาร และอาคารประกอบ หนึ่ง อาคาร สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวเหลือง คำขวัญประจำโรงเรียน รักเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปัจจุบันมีนางเปรมฤทัยขายทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสาม คน
สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา
โรงเรียนบ้าน กม.แปดสิบ ตั้งอยู่ณหมู่บ้านแสนสุข ตำบลบุพาม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีเขตติดต่อกับอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา จากการสอบถามผู้นำชุมชนถึงสถานการณ์ยาเสพติดในหมู่บ้าน พบว่ายังมีคนในชุมชนบางส่วนที่ใช้สารเสพติด เช่น ยาบ้า สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ และการซึ่งจะต้องร่วมกันดูแลเฝ้าระวังนักเรียน
พนัน
ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ อย่างเข้มงวดต่อไป โรงเรียนบ้าน กม.แปดสิบ ได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า มาตรการ จนบังเกิดผลบรรลุดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ห้องเรียนทุกห้องปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด แต่ละห้องจะแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน สอง ฝ่ายการงาน สาม ฝ่ายกิจกรรม สี่ ฝ่ายสารวัตรนักเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งแกนนำรับผิดชอบฝ่ายต่างๆที่ชัดเจน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการประชุมแกนนำฝ่ายต่างๆ ภายในห้องเรียน มีแผนผังการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และบันทึกกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน มีการประเมินผลการจัดกิจกรรม และจัดทำประกาศเพื่อมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยมีการดำเนินงานภายใต้ เจ็ด มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ ซึ่งได้มีโครงการอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปี มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ที่ชัดเจน มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อม ติดป้ายห้ามสูบบุหรี่เพื่อความเป็นระเบียบ เน้นความสะอาดของบริเวณต่างๆ มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอน ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน สามารถบูรณาการความรู้เรื่องยาเสพติด บุหรี่ แอลกอฮอล์ กับสาระการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ เช่น สาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา สังคมศึกษา ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ เป็นต้น มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ ครูคอยดูแลสอดส่อง การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาตรการที่ เจ็ด กิจกรรมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เช่น กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมการเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด การบูรณาการเรื่องยาเสพติดกับกลุ่มสาระต่างๆ กิจกรรมสภานักเรียนแกนนำต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการรักการอ่าน วันแม่ วันสุนทรภู่ กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหาตามระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนดังนี้ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ครูประจำชั้นดำเนินการคัดกรองและบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลครบทุกชั้นเรียน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการคัดกรองจำแนกนักเรียน ห้ากลุ่ม จากครูประจำชั้นทุกชั้น สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาถาด โดยมีการบันทึกข้อมูลนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด บุหรี่ เหล้า แอลกอฮอล์ ในระบบภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา คำแนะนำ การช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ดังนี้ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยสถานศึกษามีการจัดทำสารสนเทศ พร้อมที่จะส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อดูแลปัญหาพฤติกรรมนักเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ มีห้องเสมารักษ์ เพื่อดำเนินกิจกรรมในคลินิกเสมารักษ์ บันทึกเรื่องร้องเรียน และให้คำปรึกษาจัดกิจกรรม เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา
สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ดำเนินมาตรการด้านการเฝ้าระวังดังนี้
สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากตู้แดงเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน บันทึกการให้คำปรึกษา สี่จุดสอง สถานศึกษามีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ โดยรับสมัครนักเรียนดำเนินกิจกรรมในชุมนุม มีการจัดกิจกรรมชุมนุม และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานที่ชัดเจน ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนกำหนดโครงการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาวโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อประสานงานในเรื่องยาเสพติดกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นต้น ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีความร่วมมือและทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมของชุมชน กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมครูแดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กิจกรรมตลาดนัดสร้างการดี เป็นต้น ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามดูแล กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล และประชุมคณะกรรมการทุกเดือน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน เก้า ห้องเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาว มีแผนผังคณะทำงานที่ชัดเจน การบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำสี่ฝ่าย การจัดทำโครงงานทุกชั้นเรียน โรงเรียนมีการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อคัดเลือกห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อรับเกียรติบัตรทุกเดือน
สอง นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อผลงาน การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในรูปแบบ แปดสิบ Clean Model ความเป็นมาและความสำคัญของผลงาน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียน ช่วยเหลือแก้ไขนักเรียนในด้านปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สื่อลามก การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ดูแลช่วยเหลือ จัดกิจกรรมเฝ้าระวัง และพัฒนาการบริหารจัดการ มีขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้หลักการของวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ และบูรณาการใช้หลักความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ด้วยกิจกรรมต่างๆอย่างครอบคลุม และมีผลการดำเนินงานดังนี้ นักเรียนโรงเรียนบ้านกมแปดสิบทุกคน ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริม และเข้าร่วมกิจกรรมทุกคน โรงเรียนมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ทั้งนี้มีปัจจัยความสำเร็จมาจากความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่าย ทั้งผู้บริหารโรงเรียน ครู กรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้มีการพัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะนิสัย สอง โรงเรียนพัฒนาห้องเรียนสีขาวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สาม โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก การเผยแพร่ โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการเผยแพร่ผลงานในการประชุมภาคีเครือข่าย เผยแพร่ทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน วารสารประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าว โดยได้รับรางวัลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้น
รางวัลและผลงานดีเด่น
ด้านสถานศึกษา ได้แก่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยมอันดับสอง ด้านผู้เรียน ได้แก่ หนึ่ง เด็กชายณัฐพลเจริญสูงเนิน ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น รับมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ สอง ชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ ประเภทเด็กพิเศษ
นางสาวสาวรักษ์ปอดกระโทก ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลยอดเยี่ยมอันดับสอง ระดับโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง
สอง นางสาวนิชาวันทวันเวช ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ ประเภทเด็กพิเศษ
นางเปรมฤทัยขายทอง ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่สอง ระดับโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง
สาม ผลการสร้างพัฒนาเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา กับสถานศึกษาในสังกัด เพื่อขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงินหรือทอง จำนวน สาม แห่งได้แก่ โรงเรียนบ้านคลองตะหมื่น โรงเรียนวัดโคกขี้เหล็ก โรงเรียนบุพามอรุณอนุสรณ์ และได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาในเครือข่าย คือการนำเสนอผลงานห้องเรียนสีขาว และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและนักเรียนร่วมกัน โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้ภายใน พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ